ก็โอเคน้องพายพี่น้องตอนนี้ว่จันการยู่ที่ทางเข้าบ้านเพื่อนพี่น้องเลยมาก็ได้เครื่องทางแล้วแหละพี่น้องเลยโอ้สบายดีสบายดีโอ้มี่ยงน้อนี่น้อตัวแล้วป้าถูกพี่น้องเลยมาขายบ่หน่เออขายเลยกำลังสิเอาไปขายใช่หนิสิบุ้นี่แหละสิเอาไปขายอยู่ตลาดหิมทางพุคนบ่เออปาเจ้าคนบ้านไหนหนิ กางไม้บ้านกลางไม้นี่ไปไปจะเอามาอยู่ฮมเลยเขาเลถามมางเดียวพ่อใหญ่แห่นี่บุญญาตมันครบบ่เออพี่น้องเลยพ่อเพิ่นไปขายแล่นเนาะชาวบ้านเพิ่นอ๋อมาพี่มาพี่อ้่าเจ้าใบเห็ดใดๆมาอันจงเอามันได้นี่ใส่แหวบ่ป๋าตัวบุญญาพี่น้องเลยพี่น้องเบิ่งก่อน โอ้เชียวออกไปไข่เพื่อนได้หนีนกได้ตัวเดียวบ่อเออไมีตัวเดียวมันหนีเนาะอ่าตัวปึกใหญ่คดแบบนี้เพราะอะไนี่ได้มีอย่างผูกอย่างอย่างบ่เนี่ยบ่แล้วเวลาอยากออกกับเอาเอาไม้ออกไม้ออกเี้ก็ปลดปลดออกเลยอ่าโอ้พี่น้องเลยเจ้าอันเขาก็โทษเด้อเจ้าซื้อยังนี่ซื้อยาซื้ออ้ไรน่ะเออนิ้วชักปีเลย โอ้สามสิบปลายไปแล้วสามสิบแปดปีนะวนสามสิบแปดปีเนาะโอ้กับมีแต่อย่างเดียวนี่บ่อะไรมื่อนี่เออแบบนกหนูกับบุหรี่บอกินหนูเอาไว้กินหนูเนาะโอ้พี่น้องเลยลูกเมียอยู่บ้านพันบอเอออยู่บ้านอืมอันลูกเช่าไปขายต้นไม้ฮันกี่เนียกลูกสาวนะครับไม่ไปขายเออชื่อนางนมชื่อนางนมอือโอ้พี่น้องเลยกัเห็นหลายคนอยู่หางน้องใม่กายไปพมันเนาะ เออพี่น้องเลยทางอันนี้ผู้เป็นพ่อเพื่อนเนาะเออหากระลุงกระผู้ในกระแลนนี่แหละโดยอันเจ้าสิขายเท่าไรอันนี้แสนฮะหนึ่งแสนหาสิพันอ่าจาโอ้พี่น้องเอ้ยตัวพวกใหญ่อันนี้เนาะกับบอจันกับอ่ามีเงินผู้ใหญ่เจดีเพื่อนผากมาไว้อยู่พี่น้องเอ้ยอ่าทางเมมลิเพื่อนเนะาะผากมาให้นบอจันเป็นที่ในการช่วยเดือ่อ่า สัตว์สาวชิงในถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจันทร์สีซื้อซอยะเนาะบรุษบรุยบ่โอ้ยกายก็ชื่อข้าโลกินเลยโอ้สิขายไปซื้อเข้ากินเน่นี่เนาะเจ้าเจ้าประเทศไทยให้หน้าบ่สัะเทศมันบกพร่อมันบุหรีบ่เอออย่างนั้นโอ้อนันเจ้ามีลูกจี่คนเออลูกหกคนหกคนเจ้าอ๋อหกคนพี่น้องเลยเข้า น้ำโมพออยู่พอกินแบบนี้เนาะโลทรายเข่าทางบ้านเจ้า 7, ะเจ็ดแปดพันพูดเลยแปดพันล <c oughs> เลยแปดพันได้เดี๋ยวนี้เนาะโอ้โถพี่น้องเลยก็หากาหาขายลูกขายเราไม้เนาะพ่อขายแล่นพี่น้องเอลยเออเอาอย่าังนเดี๋ยวเขาชีไทยชีวิตเพื่อนใช่เนาะเขาชีเอาไป,ไปปล่อยหรอกแก่เออกะมันเวลาปล่อยมันชีดิ้งเขาชีดิ้งได้หนิอ๋อในีปลดเนี่ยแหละแกเขาเขาไม้อออแกเอาได้ตัวนี้เลย ลาอันอัไโอเพิ่นเอาเล็บมันเสียบแบบนี้นี่เนาะเออนี่เด่นโอ้นี่เเล็บคล้องกันไว้จ้าขี้ยู่ไปสิเนาะเดี๋ยวเขากับเอาเล็บไม้ออกเลยกันปดตัวนี้อยงมันได้ดีมันบคบบ่อหนบอบ่คบอโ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 ยโดยโดยโดยอย่าเ้ยาเะพ้เ่นเดโอวิธีเพ่นเห็นแบบนี้อเดยวก็ปดตัวนี้ออกอะก็แล้ว เออมันก็เล่นกุ้นได้เลยเนองนี่มันก็ป้ายได้เลยฮะเลยเอ้ยยยยยพ่อกันพ่อกันเชียพี่น้องเลยเดี๋ยวเ่าจะเอาไปปล่อยอยู่จุอ่ป้าเลือกกุนีก่อนให้เพื่อนเขาช่วยทำปรมชาติอีกก่อนโอ้เจ้ากระบอกญานมันครบเนาะบ่อบบ๊อบป้าจูพี่น้องเลยโอ้โอ้เพื่อนคล้องไว้นี่เนาะถือเขี้ยวหน่อยเนาะไปใส่ไปหามาได้ยังไรไอ้ไปหามาได้ในไดรนี่ เอาเสือห่าวเสือห่าวไปไปหายู่ดงอยู่เดอกพ่นว่าป่าเลอกพ่นบ่เออผู้เ้านี่ผู้น้องอยู่ผู้อืมโอ้โอพี่น้องก็ถือว่ายังรวมสมบูรณ์อยู่ชนาะยังแรนยังยังยังอันรวมสมบูรณ์ใช่พี่น้องไหยเออมันจามันบลายยังมันอืมเอ้เอเออาชนาะจังไรเดี๋ยวฮ้สอส,ออสิอ่าซอยไอซื้อไทยชีวิตเปื่นไหวชนาะเอาสิไทยไปป้อยไอเออเพราะว่าฮ้อก็สิป้อยเอาทำบุญนนะ อ่าโอเคเสนอแสนห้าสิพันกีบพี่น้องเลยอ่าตัวเลนเนาะโอ้โดยโดยโดยอ่าเสนอโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวว่าจันกะสี่อ่าไทยสิตน้าพิ่นพี่น้องเลยอ่ากะเป็นตัวเลนตัวเดียวมื่อนี้เนาะอ่าเป็นนกเป็นนูกะบบัวใบบัวสันพี่น้องเลยใบกินเนาะผู้เป็นดูกเพิ่นกับหาบไม่ไปขายเนาะอ๋อนาซิเมนคนเดียวกับเบาเตียงเพิ่อนอ่าช่วยซื้อผ้าหั่นไปชักเนาะ เออกับนาซิเมนอยู Brooks, ่แหละพี่น้องเลยคือให้ลูกมันหาบออกไปขายใช่คือโบไปส่งลูกมาโบมาโบท่านทัานมาเตผูเยังโบท่านมาเตผูตอนนั้นนะโอ้โดยโดยก็ได้โบท่านมาส่งลูกเนาะอือพี่น้องเลยนะสั้นๆเดียวว่าจันทร์ศีไทยชีวิตเพื่นไหวเนาะในราคาอ่าหนึ่งเศีหาศิพันกีบเด้อไอเด้อเอาไว้ซื้อเขาซื้อน้ำให้ลูกให้เต้ากินเนาะ โอ้ oh, พี่น้องเลยเจา้จาเจา้จาเป็นคนบ้านกลางไม่พี่น้องเลยเข้านะไปอีกไกลเต่อบ่อน,น่บ่อน,นี่นแหละอัน,นยังโบกไกไปได้เนาะเดยีดยวเห็นได้เลย,ยแต่อีกักหน่อยก็ฮอดเนาะเพราะว่าเขาโบาเคยเข้ามาแจาก๊กเถื่ออะได้ยินแต่ว่าเห็นตามถนนหนทางนี่มีแต่คนบ้านกลางไม่ว่าชันก็เลยสิพากันเข้าไปเบิ้งมือนี่เนาะมันเปลี่ยนไปไหนบ้านเพิ่นน้อยใหญ่ายจำใด้ลายยุบว่าไอ้บ้านเพิ่นพวกคิบปลายหลังคาพวกคิบปลายบ่ห่อดฮ่อร้อยหลังคาใช่ไหมเนาะ โอ้แบบพื้นไพ่นี่มีอยู่บอเออมีแล้วคือแต่ว่าแต่ว่าบางคนกะมีบางคนกับไม่มีครบเหมือนกันชายแล้วแต่ไพ่เอเขาแล้วเจ้าด้ใช้อยู่ว่าไพ่ท่นเจ้ายังเลยยังบได้มีอือมมีเรื่องเงินนี่แล้วมียเงินเนาะโอ้พอได้แต่หาเฮดเบียกเฮ็ดนงานยังเสียอายแต่ละมือเจ้าเลยพอได้ยังได้แต่หาแนวกินได้ยู่นี่บอ หน้าไทยแล้วกาทำงานแล้วอืมยังไม่ทันดำบ่ยังยังขาก้าอยู่เนาะเออพี่น้องก็ได้ไปหาเครื่องปลาของดงปลาขายพอบรรเทาไปก่อนเนาะโอ้โดยโดยอ้าวจังสั้นเออเขาเออขออนุญาตเออเอาเพื่อนไปปล่อยกันได้สำนีเนาะโดยโดยขอบใจไอ้หลายเนาะบุกบ่อยบ่เนี่ยมันงับเหตุอดไรอย่งนี้เนาะโอ้โหพี่น้องเลย เป้อันชอกแบบนี้โลดนี <c ười subway> <Hoo> ้เนาะเห็นเด้กะสงสารด้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นตาสงสารเพิ่นโต่ักใหญ่พี่น้องเอ้ยอันนี้โอ้เนาะอันนี้ยังยังใหญ่บ่เต็มที่ปานไดเนาะอ๋อนี่ยังน้อยน้อยนีเนาะตัวกลางอันตัวได้โอ้เจ้าก็เคยได้ใหญ่กว่านี้อยู่บ่เออได้เคยได้เคยอยู่ออพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าใหญ่ช่วคอยู่เด้นี่ก็พี่น้องเอ้ยประมาณ2ไปเออเนาะอ่ะเดี๋ยว ว่าจันสิขออนุญาตเอาเพื่อนไปปล่อยเข่าชู้ธรรมชาติอีกรอบนึงก็สักกอนเนาะเดี๋ยวเอาไปล่อยดอกแถวใกล้นี่มันแปลนโพดพี่น้องเลยอีเข้าไปป่าเล็กกุนีสักกอนเนาะอแต่จังท่านขอบใจอ้ายได้หลายได้เนาะเดินทางปลอดภัยเนาะเพฝนกับมาแต่บ้านกลางไม่พี่น้องเลยอ่าปูนี่ล้วแหละบ้านนี่โอ้อ่าถือว่าซุ่งเออทางเฮานี่กะเข้ามาได้ครึ่งนึงได้แหละพี่น้องเลยใกล้สีหอดหมู่บ้านเพิ่นแล้วว่าจั่น อแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ป่าอยู่ดงอยู่เนาอะอผู้ทางวอเตียงเพิ่นกับกำลังซื้อน้องไม้ซอยน่องคนหนึ่งอยู่เนาะกับเมย์คนหนึ่งาหาบเาด้อเด้อเด้อเอา้าเข้าใจแอดไลน์เด้ออ่า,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 าอโอเคพี่น้องเลยเพิ่นกับซื้อมาขายเนาะมาขายเลนเอามาขายตัวเลนพี่น้องเลยและ จีเอาไปซื้อข้าวประสั่นพี่น้องเนาะลูกหกคนเห็นให้เห็นหน้าคือกันเพื่อนกับพี่น้องเลยตกกล้าตกปบุ้งแล้วแต่ว่าหน้ากับบุรุษบุรลัรยประสันนะ่นเนาะเออกระสีออกไปขายเพื่อแหละตลาดเซตมวกเมืองพีนเพื่อแหละพี่น้องเลยป้าโตเนาะอ่ากับโอนี่กับบอจันกับบอเตียงกำลังสืเข้าไปอ่าบ้านกลางไม่พี่น้องเลยก็เคยได้ยินแต่ซื้อเนาะเคยถามเคยไทยอ่าผมเองพี่น้องเพื่อนแหละ หลายคนเนาะขายหน่อไม้ตามหิมทางพี่น้องเลยอ่าแล้วก็อยากเข้ามาเบิ่งเนาะมาเบิ่งว่าบ้านนี้มันน้อยมันใหญ่สัม่มใดพี่น้องเลยทุกยากสัม่มใดเนาะคือว่ามีแต่คนไปทำมาคา้าขายหาเงินซื้อเขา่าซื้อน้ำกินมาสัน่นพี่น้องเลยโอ้เนาะกะสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งน้ำกันพีนนน่น้องเลยเมื่อนี้ไปเนาะพี่นอนะ้องเนาะอ่าก่อนอื่นเนะาะบอจันท์กะสิอ่าปล่อยเลนซะก่อนพี่น้องเลย เออกะจากสีหาปล่อยบนไหนแล้พี่น้องเนาะบนป่าสีมันปลอดภัยเนยพี่น้องเลย,เอยนอกจากมันนี่กับห่อนพี่น้องเลยอากาศอบเอ้าเนาะแดดจ้าเออแล้วกาพี่เลย,อย,อ,ยอยู่กำลังนะฮะเข้ามาฮอดเครื่องค้างแล้วพี่น้องเลยไกายสีหอนเลยเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเลยเดี๋ยววันจันทร์สิเอาอตัวเล่นไปปล่อยสักก้อนเนาะ,ะเดี๋ยวจังว่ากันเดินเข้าไปเบิ้งหมูม่บ้านเพื่อนพี่น้นองเลย โดยไปเนาะพี่นอ้องอ่าเนาะวันนีก้กะโอเคพี่น้องก็พอจันกะมาครับว่าเตียงว่าเตียงมางบาังแนมายันอันนี้ว่าจันได้ย,งไงยังนะี้ยังนเอาโอ้นี่สวัสดีพี่น้องเนาะโอ้เป็นยังไงนยงน,นยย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 เลยนยยยนยอยยยยยย่ยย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 ายย่ย ดัดมันทั้งแล้วโตสไลนี่หนึ่งเซนหาสิพันกีบหนึ่งเซนหาสิพันกีบมึงเนี่ยเราคล้องคอไว้แบบนี้เลยนี่สเห็ดนี้ได้บว่านี่<ม> <laughs> ซื้อมาปล่อยบ่ซื้อปล่อย,ออยนั่นแหละอืมพี่น้องเลยเพื่อนกระช่างเห็ดเนาะอันนี้เนาะเราบอกอยู่วประจันลืมแล้วกี่วะพี่ทีปดไม่ได้ไรแล้ววะ<ม>ปดไรอยู่นี้แล้ววะปดตีน<ม>ี้ออกเลยกะ อันนี้ก็บไม้ออกแล้วเ่าระวังมันคบมือแล้วเป <c oughs> ล่าเมนยูวีด้าอันนี้กับมาก,กับปลาหกเต่าอยู่เนาะแต่กับสีปล่อยเพิ่นเข่าปลานี่เลยนะ,<ม>ะไทยช<ด>ีวิต<ด>ไทยชีวิตเป็นใบกอนธรรมชาตินี่เลยเนาะเออแล้วก็บเสาีเอาไปขายไปซื้อเข้าออแล้วเปล่าก็เลยซอยเพิ่นเมื่อกี้นี้เนานะพี <c oughs> ่น้องเี้เนาะเซนหะถูกง่าได้พี่น้องเี้เพิ่นก็สร้างคัดไว้แบบนี้อยู่ใช่เนาะ ถามเราว่าม <Es> <an> <c oughs> ันไม่ได้เหงาเลยอย่างบ่หนิบ่แล้วเราปดนี่ออกกันเล่นซัดโกุ้งเราเลยประจันสปอยบ่สปอยเอามาใส่ประจินจับกล้องให้ใส่หมดแล้วย่านเด็กปราจันกันมาพี่เด้อมาปล่อยมังกันแล้วเนาะปล่อยนังกันนี่มาครับเันวางเงินเพิ่นพี่น้องไงมื้อนี้เดี๋ยวสวัสดีเนาะเอาให้วางเงินเพิ่นจับกล้องให้แน่พี่น้องซอยกันสองคน แขกครบกับครบเพื่อชองนี่นะวันนี้จะว่าไปท่านนี่หม่จะว่าในนั่นไหมเจฉันกลือมึงบอกแล้วแล้วบอกอยู่เมื่อกี้นี่เนาะอันเจ้าของเพิ่นบอกว่าปดอันนี้ก้อนเราอ่ะอืมอันนี้เราเปี่ยนบุรวัจนบุเคยเฮ็ดเพื่อเป็นเนาะเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะเอาตะลิเกาะกันไว้พี่น้องเลย ก็ทรมานเลยมันเจ็บมันเล็บพี่น้อยปลดได้อยู่เก็บออกนี่เลยโอ้ยทังคิดเลป็นสอดตีนไว้เนาะนี่เอานี่อันนี่ออกครับออกโอเคอืมนี่สี่าปลดเลยล็อกหนึ่งแล้วเนาะเป็นยังตัวนี้บาทแล้วว่ามันจับแล้วตอนนี้่นะบุกยังเราไม่ครบเราคือก็ญาติกั่ได้พี่น้องอ้ยง่ายเนาะเริ่มวางแล้วเปิดเตียงเลย ป้าห้องคนนี้มันจังสปล่อยเพคนว่านะเอาอะไรกันได้บัดจันจับหางมันทั้งจับแลจับขาไม่จับพี่เนาะอืเดี๋ยวมันขูดนะโอเคโอเคน้องพี่น้องขนาดตัวเล่นเลยพี่น้องเลยเราต้องไปว่าเรื่องนันนแะแล้วเสียงหินในยูทูิ่นจับงูจงออกจงอ่างเนาะคือบโบราณ มันแน่นเลยยูไปนาอกอกไหมยูไปนาไหมยูไปพี่ยูไปพี่จะดึงออกปดก้อนปดไายมันก้อนอยู่ลายยังมีก้อนเนาะปดตึมล่างก็ได้หางหางออกก้อนเนาะจนบาดเบิดพี่น้องเลยเกาะไว้ขากี้ทรมานมันหนิโด้เนาะมนุษย์เอ้ยมนุษย์ทรมานเขากี้ปวดลพย่นี่ยบาจันทระวังเรียบไป นี่เนี่ยพอร์กเก่าหละเออสอดนออกอืมโอเคโอ้มันกินตอ,อกันยังงั้นเห็ดเป็นเนาะเห็ดเศรายหรอกเนาะตออยู่จับจับคอเลยเดี๋ยวจะจะจับตีนหมนล้จับ <c oughs> จับจับสองขาเลยโอเคโอ,คอแบบน,น,นี้โอ้ยอือ <c oughs> จับป่าได้ปกติโตมกใหญ่เนาะ มาปล่อยต้องกันเที่ยวเลยงกาหนึ่งเด้ดหนึ่งสองสามเอาเอาตัวไปไปเลเนี่ยเมนจบอะล่นีะตะตะระจนเอาเงียบเงียบเงียเอาแล้วไปเดนั่งนไปไปไปละยังยังตับตัวได้พี่น้องเลยยังยังยงคิดว่าถึกล็อกอยู่นะคิดวาถึกล็อกอยู่เออเดี๋ยวอนี้ไปลเอา ยังกูคอมมูนเฟก,อกโอ้ไปแล้วพี่น้องเลยเป็นยังโปรจาบ่ห์อืมได้อยู่เนาะอ <î S 2> ่าเรียบร้อยพี่น้องเลยปล่อยหนึ่งชีวิตวันนี้เนาะ,ะกับป่อกุ้งกุ้งไปพี่น้องเลยเพื่อนกันได้กันเล่นเขาพูด <laughs> จากว่ายไปไหนเนาะเอาแล้วก็ยังแบบยงัยงยังยังล็อกอยู่นะเนาะแบบ <dances> ยังเปิ้นเปี้ยอยู่ย <laughs> แล้วพี่น้องเลยแต่มันคนกันยังตะคิวกินมัดแล้วว่ายเนาะพี่น้องเลยอ่าตอนนี้ก็ อยู่ทางเข e. uh, บาบ้านกลางไม food, no? e mm ้เนาะเมืองพีนพี่น้องเลยแข่งสวรรค์ในเขตเท่าน um> ี้แหละกะสีเขาไปเบิงหมู่บ้านเนาะเบิงหมู่บ้านพอดีมาเตียงกัเยอะซื้อน้ำไม้ใช้น้อยเพื่อนหาบออกไปไกลเติมเด้เทาเข่ามานี่เนาะสามกิโลสามโลเลยจากนี้เขาทางใหไงตักทางใหญ่ไปมองบางคายอ๋อรวมๆแล้วหายวันหายกิโลพี่น้องเลยโดยโดยโดยไปเสนอเขาไปเบิงน้ำกันหมู่บ้านเพิ่นเป็นไปได้พี่น้องเลย กาสิไหอันบอางเงินพนนีแดดนกอัน<ไ>พาเข้าไปพี่น้องเลยเมื่อนี้นน <laughs> อ่ะโอเคน้องเพพี่น้องเนาะสำหรับมื่อานี้วาจาันก็ได้ปล่อยสีวิตเพิ่นหนึ่งสิวิตพี่น้องเลยกาพ่อเพิ่นมาขายตามถนนหนทงังนี่แหละกำลังสิออกไปขายให้ไม่ค่าเศร้าขายเพิ่นอยู่ตลาดเพื่ออะไรเพฉันพี่น้องเลยอ่าว่าจาันก็เลยพบแต่กาไทยสีวิตเอาเพิ่นในราคาหนึ่งเซนหาสิพันกิบพี่น้องเลยกาโตบ้ากใหญ่หนึ่งเนาะ อ่กะปล่อยเพิ่นเข้าสู่ป่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอ่ากะหวังว่าเพิ่นกะสิรุดพ้นจากอ่าคู่คนบัดน,นี้เนาะอ่ากะใช้ชีวิตให้ส่วนที่เหลือพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะอ่ะเนาะโอเคสําหรับเงินทั้งหมดทั้งมูลที่บอจัน่นอ่าไทยซีวิตในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกะอ่าเป็นเงินของป้ามะลิเนาะอยู่ทางภาคไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะได้ฝากเงินมาให้บอจั่นนี่เป็นทุนในการาไทยซีรีส์ซัด ตามถนนหนทางว่าสันเนาะเพื่อด้เบิ่งได้สมคลิปของวาวจันได้ปล่อยงูเมื่อก่อนพี่น้องเอลยได้ปล่อยนกแต่กะเพื่อมักว่าสันเนาะ,ะหุ่นซึกว่าได้ปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระว่าสันพี่น้องเอลยเนะะาะวัดจันทร์ก็โอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณเม่ป้ามดิลหลายพี่น้องเอลยเนาะที่ให้ทุนในการช่วยเดือ อาสัตว์สาวาสิงเนาะให้สู่ธรรมชาติอีกรอบหนึ่งเนาะบาจันกาบ่มีแต่ตอบแทนพี่น้องเลยมีแต่คำอวยใจอวยพรเนาะให้อ่าป้ามาดีเนาะอยู่พังไทยกับจงมีแต่สุขภาพห่างกายแข็งแรงเนาะให้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลยให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ป้าจงมีแต่ความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับวันนี้บาจันกาสิขอจบคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสีเข่าบึงบ้านกลา,างไม้สะก้อนพี่น้องเลยพอเป็นยนะังไงเนาะอ่ากาสีเฮ็ดเป็นคลิปต่อต่อไปพี่น้องเลยก็ต้องติดตามรับชมคลิปของบอจันต่อไปเนาะพี่นอนะ้องเนาะเอาโอเคสำหรับมาหนี้ไปเลยเด้อพี่น้องเนาะต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบัตสุขสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบอจันต่ต้นจนจบพี่น้องเลยโดยบอขามโฆษณาของบอจันเด้อเป็นกำลังใจให้บอจันฮ็ดคลิปด,ดีๆแบบนี้อีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้บอจันในเด้อเนาะ ไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้อง